สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมาแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงจะเจ้าจากสาวพิมพ์อุดรทูยูเคพี่น้องจ้า <laughs> ไปอีกแล้วพี่น้องมือนี้ ไปเลาะเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> ทามูอยู่ตอนนี้นะคะเนาะ ตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบห้านาทีพี่น้องค่ะ ยังบ่ได้หกโมงเช้าดีเนาะค่ะเนาะ กะว่าออกจากบ้านก็สิประมาณหกโมงเช้าว่าซั่นไปฮอดป่าก็สิประมาณ เอ่อเจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะขับรถชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องอะ ไปอีกแล้วพี่น้อง บ้าเห็ดกำลังกะกินสมองว่าว่า <laughs> มึงสิเก็บไปยังกระดอกกระเดียแต่ว่าซั่น <laughs> คันมันคือฮอดมันนอนบ่หลับเนาะพี่น้องแม่นบ่ เอิ่ม นี่ล่ะคันได้ก็สิ ได้เอารุ่นใหม่ไปฝากหมู่เนาะค่ะพี่น้องไปฝากทางบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้สาวพิมพ์ก็จะบินแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอิ่ม บินกลับไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะหวังว่าสิได้เนาะค่ะแล้วก็สิได้มาเอ่อเอามา แช่แข็งไว้กินเจ้าของนำว่าซั่น ยามมันอั่นยามเรากลับขึ้นมานั่นแหมพี่น้องเพราะว่าเห็ดรุ่นเก่ามันเบิดแล้วนะแช่แข็งไว้มันเบิดแล้ว ก็สิเอามาอั่นทำความสะอาดแช่แข็งไว้เนาะค่ะ แล้วก็สิแบ่งไปฝากทางเมืองไทยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้สิได้บ่สิได้หลายบ่เพราะว่าช่วงไปสองงวดก่อนนั้น เอ่อ มันกำลังสิออกหั้นนะพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะตุลูตุลุยจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะ เอ่อภายในอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ไปสามเทื่อพี่น้อง ภายในอาทิตย์หนึ่งไปสามเทื่อแล้วสาวพิมพ์นี่ละเทื่อที่สามกันนี่ล่ะก็สิเป็นงวดสุดท้ายเพราะว่าสาวพิมพ์ก็สิบินกลับเมืองไทยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะรอไปดูกันนะคะว่า วันนี้สาวพิมพ์จะได้ไหมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด็กเด็กเดินเดิน <laughs> มันตื่นขึ้นมาอีหยังปัจจุบันแล้วพี่น้องค่ะ ตื่นขึ้นมาสิไปเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ รอดูกันนะคะพี่น้องทุกทุกคนเนาะจ๊ะเนาะก่อนอื่นกะ อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่พี่น้องค่ะ เอิ่ม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะไปเก็บเห็ดนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดลงป่า วิวงามงาม สวยขนาดเลยพี่น้อง มึงนะ บืนเขาขึ้นมาบัดนี้ คอยกระสอบไปทางพีบัดนี้ ตรงไปเลยเนาะ ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ฮะ <laughs> พวกประธานปลานี่คน เอ้ย วนเวอร์วนเวอร์ก็จะว่าคอยได้พี่น้องโอ้ยบางแนมันกินกองไว้อีหลี มันทำเป็นเนาะพวกนี้ อันนี้คือเออ ตะแปะอยู่ แต่แปะเขาก็สิเอาละว่างานนี่ ย่างไปนี่ล่ะแสดงว่ามันต้องไม่ขึ้นแน่นว่าเธอ ไปก็ นั่นน่ะสองดอกหนึ่งพี่น้องแพ่แหว่ อยู่น้ำขางหนทางนี่แหละ นี่ก็ดอกหนึ่ง นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่แต่ดอกน้อยๆ เดินไปเดินมารับห้าพัน ได้แต่ขาพี่น้องเอ๋ย กระต่ายมันเอาไปกินแล้วดอกมันโอ้ได้แต่ดอก ขามันกระต่ายเอาไปกินวะติ เจิดไปซะดอกพี่น้องเอ้ยกองนี่ก็ได้ มึงเนี่ย กระต่ายกิน กระรอกกินขามันนะจ๊ะเนาะ เลาะ กัน เห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นไหม เห็นบ่ เบิ่งผ้าบูผ้าบูผ้าบู เอ้ย ปานฝึกทหารเว้ย <laughs> ตั้งแต่ย่างมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ดอกสวยดอกงามดอกแรกของวัน งามบ่พี่น้องโอ้ยเขาบ่เคยพอเห็ดงามจักเทือนี่ล่ะ แป๊ด ป๊าด <laughs> ผู้จูบูจูบูติ เอานี่เด้ หมูเพิ่นก็ได้ มีหมูอยู่มีหมูอยู่ บ่อยู่โดดเดียวและเดียวดายเด้นี่เนาะ สอง ปิดก่อนขา อันนี้ก็ดอกหนึ่ง สาม นี่น้อยๆข่อยก็สิงัดเอา สี่ <laughs> น้อยปานใดข่อยก็ยังงัดเอาอยู่ <laughs> ท่านนี้สิจงไว้ผู้อื่นนำ ข่อยเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวบ่พี่น้อง <laughs> เออ สี่ดอก นี่ดอกนึงพี่น้อง ปาดใหญ่อยู่ ทำคลอดก่อน <laughs> ทำคลอดก่อน อึบ พวนงวย กระต่ายยังวะ มันมาขวดเอาอยู่นี่ ทำคลอดทำคลอดน้อง อืมแม่นแม่นย่างไปถึงแถวนี่ละนี่ มันว่ามันค้นเอาเด้กระต่าย โอ้ยเนาะสูกะขวดขากขวดแน่เนาะสูเฮ็ดบาปเฮ็ดเวร งามพี่น้องงามงามงามนี่ นี่สามดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ โอ้ย งามบ่พี่น้อง งามนะ กำลังงาม นี่ดอกนึงน้อยๆเอาปะ เขาก็สิบ่จงไว้ผู้ใดเขาก็สิเอา <laughs> ตัดขาก่อนพี่น้องค่ะ เข้าไปทางในสิบ่พอเห็ดพี่น้อง มันสิอยู่มันน้ำเอิ้นนี่ล่ะ ขอบขอบหนทางนี่ล่ะนี่แหละ ดอกนึง บ่คายพอเห็ดปานใดในข้างทางใน เพราะว่าคิดว่าน้ำบ่ถือมันน่ะ นี่ดอกนึง น้อยๆนี่เขาก็สิเอา น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยเด้อมันอัน เวินเวอเวินเวอ นั่นละ สองดอก ได้อยู่สองดอก ทางนี้มันมีไหมนะ มีไหมมีไหม เออ ว่ามันเห็ดกินซะเดก็เลยย่างเข้ามาซะเด ฟาดใส่ เห็ดตายเบื่อพี่น้องเอ้ย ขอยก็เงืดขอยคือกันล่ะ มีแต่โตมันทั้งนั้นเลย นี่พี่น้อง นี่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  งุยปุ๊ เห็นบ่งามบ่งามบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ดอกนึง โอ้ยได้แต่ขา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยอยากเฒ่าแล้วแต่ว่า ก็ยังพอเอาได้ หนึ่ง เฒ่าก็สิเอาคือเก่า ฮะ เออ แกก็จะเอา เหมือนเดิม นี่ แม่นบ่นี่ แป๊บหนึ่ง ยังออกจากนี่บ่ได้อยู่ นี่พี่น้อง งามเนาะดอกนี่ น้องสาม สามดอกพี่น้องสามดอก ง้อยขึ้นมาง้อยขึ้นมา เตะทิมกะ อดสาหอบเอา <laughs> หุ่นมีตั้งแต่แม่นตัวนี้ มีแต่แม่พี่น้องเอ้ย อันซุ่มกินได้บ่บ่หลายดอก ดอกเดียว นี่ได้สองดอกพี่น้อง หมอขาวจุนพูนนะ ปาดขากันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย หาน้ำเลาะทาง นี่ เก่งไม่ลอย คือบ่มีหมู่เนาะ <laughs> เบิ่งในป่าเห็ดข่อยพี่น้อง มันเป็นป่ายางดงดงคือป่าบ้านป่าเมืองเพิ่นเด้ ป่าเห็ดข่อยได้ข้านเอาได้ข้านเอาก็ยังว่า สิไปย่างดงดงคือพวกเจ้านี่บ่ได้บ่มีฮอดเห็ดให้กิน โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลายเมื่อยหลาย เอากันนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยสิได้เอาเสียม เสียมกันนะพี่น้องค่ะ บ่เสียมบ่ได้ เล็บข่อยหักเบิด พูดก็เอาเสียมมางัดนำ <laughs> นี่ จัดการขูดขาก่อน เมื่อพี่น้อง <laughs> พายเซ่ <laughs> พายเซ่ พายขาควายแน่พายเซ่พี่น้องเอ้ย เมื่อเมื่อเมื่อ กูละเมื่อเบิ่งอยู่บ้านอีกตามเคย <laughs> โอ้ยเมื่อยหลายข่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยหลาย บ่มีหอนหมอยให้ถอน
สาวบอกข้าวโพดอ่ะ
เมื่อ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 โอ้ยเหงือดแหง เอาคักเอาแน่ อือ มุมฟ้ามุมฝน <laughs> ก่อนจะกลับใจพี่น้องเอ้ย เงือดบ่เงือดบ่ ยางอ่อม <laughs> ปัตตพี่ <laughs> บ่เคยพอ
ป้าดเฮายางทั้งหมดสี่หาสมองตีไปเลย
หาชั่วโมงหาชั่วโมงพี่น้อง <laughs>
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหาสมองสิบหกชั่วโมง
ไปดูดีตัวแดนปีนเขาปีนข้างไป
บ่เฮายางหกชั่วโมง
แม่นบ่
เออ เฮาเฮาเริ่มออกยางบ่ทันได้เจ็ดโมงซ้ำ
โอ้ยเงือดหลาย เมื่อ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 บ้านเฮา
ป๊าดพิมพ์พิมพ์พาหนาเฮาไปยาง
พี่น้องเอ้ยกลับมาหอดบ้านหอดเฮือนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ไปย่างตั้งแต่มื้อนี้ก็ไปย่างตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าคือเก่าพี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาช้ากว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> กลับมาสิบ่ายหนึ่งแล้วนะคะเนาะไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะไปตั้งแต่หกโมงเช้าวันเจ็ดโมงเช้า พอไปฮอดป่าก็เจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะย่าง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชั่วโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอ่ม มีแต่อันน้อยๆนะคะมีแต่น้อยๆตะปะแตะแปะแหม มีแต่น้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกลับเมืองไทยพี่น้องจ๋านั่นล่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะเก็บเห็ดปีนี้นะคะเนาะปีสองพันยี่สิบสองนะคะวันนี้ก็วันที่สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่วันพฤหัสนะคะพี่น้องค่ะเห็ดของวันที่สิบสี่เดือนกันยาเนาะค่ะได้เท่านี้แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมนะคะเนาะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเอ่ออยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้าโรคจะได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อพี่น้องค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปที่เมืองไทยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ